พี่น้องมิตรสหายสอบถามกันมาเยอะมากครับว่าในกรณีที่ผ้าเตียงเราขาด แล้วเราได้อะไหล่มาได้ผ้ามาเราจะเปลี่ยนอย่างไรครับพี่น้องมิตรสหายมันง่ายมากครับมีน็อตแค่4ตัวเองครับพี่น้องมิตรสหายอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็ ต้องเป็นนี่ครับประแจ แหวนครับผมเบอร์11นะครับพี่น้องมิตรสหายของแท้อเมริกาดั้งเดิมเบอร์11นะครับไม่ใช่เบอร์อื่นนะครับเบอร์11นะครับอย่าลืมนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็น แบนหัวเป็นแบนนะครับใช้ไขควงแบน หรือรุ่นใหม่ๆอาจจะมีบ้างที่เราเห็นเป็นไขควงแฉกครับผมใช้ประกบกันนะครับผมหรือถ้าเราไม่มีประแจเบอร์11เราก็ใช้ประแจเลื่อนได้ครับนะครับพี่น้องสายหมุนดักกันไว้ครับสองข้างครับนี่ครับพี่น้องสายน็อต4ตัวนี้ครับ นี่ครับ4ตัวนี้ หัวเป็นไขควงแบนครับด้านล่างก็จะเป็นน็อตเบอร์11นะครับพี่น้องสายของแท้เท่าที่เจอมามีแต่เบอร์11นะครับของอเมริกาครับผม คันออกครับ4ตัวเลยแล้วก็ ยกโครงออกครับ ยกโครงมันออกมานี้แล้วก็สอดผ้าใส่ครับพี่น้องมิตรสายนะครับ มันใส่ไม่ยากครับพี่น้องมิตรสายนี่ครับสมมติเราได้ผ้ามาแบบนี้นะครับแล้วก็ถอดออกเลยครับ ถอดแล้วก็ดึงผ้าออกครับนะครับ ถ้าเราถอดออกแล้วดึงผ้าออกแล้วมันก็จะเป็นโครงเปล่าๆแบบนี้พี่น้องมิตรสายนะครับ เป็นโครงเปล่าๆแบบนี้ เราก็ถอดออกครับดึงออกจากกันครับแยกส่วนออกแล้วก็สวมผ้าเข้าไปครับพี่น้องมิตรสายมันไม่ยากเลยครับง่ายมากครับพี่น้องมิตรสาย หรือว่าพี่น้องมิตรสายท่านใดยังสงสัยมีข้อสงสัยก็ ข้อความคอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์นี้ได้ครับแล้วจะแจกแจงให้ดูนะครับพี่น้องมิตรสายเบอร์11นะครับถ้าไม่มีก็ใช้ประแจเลื่อนได้ครับผมนะครับใช้คู่กับไขควงแบนหรือว่าไขควงแฉกใครมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามมาได้ครับผมจากใจสหายฟูแคมป์แฟนเพจครับผม สวัสดีครับ